สวัสดีค่ะ สายธรรมชาติก็แวะมาทักทาย ทุกเพจในยามเช้าๆแบบนี้นะคะ นี่เรามานั่งดูดอกเฟื่องฟ้าดอกเล็กๆตรงนี้นะคะ ในบรรยากาศในยามเช้าๆแบบนี้ รู้สึก สวยงามแล้วก็สบายตาไหมคะ ดูดูดอกสวยงามมากๆเลยนะคะ ในยามแบบนี้นะคะ ดู บรรยากาศในยามเช้าๆ จะแบบจะร่มรื่นมาก แล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ ดอกเฟื่องฟ้าที่เป็นดอกเล็กนะคะ ไม่ใช่ดอกใหญ่อย่างที่ที่เห็นตรงฝั่งนู้นที่ดอกสีส้มนะคะ นี่มันจะเป็นแบบ ดอกเล็กๆ มองมองเห็นจะเป็นแบบ สวยงามมาก แล้วก็จะมีผีเสื้อเข้ามา จะมีผีเสื้อ มามาดูด เกสรในยามเช้าๆนะคะ สายธรรมชาติก็พยายามหาสถานที่สวยๆแบบนี้นะคะ ให้ เพื่อนเพจทุกบ้านนะคะได้ได้รับชมนะคะ ก็เป็นสถานที่สวยงาม แถวนี้สถานที่นี้จะเป็นแบบว่าดอกไม้ ดอกไม้เยอะมาก และก็สวยงามมากๆ จะเห็นผีเสื้อบินไปบินมา อยู่บนต้นนะคะ เป็นดอกเล็กๆแบบนี้จะเป็นพวกผึ้งนะคะ ผึ้งมาจะมาดูด ผึ้งจะมาดูด น้ำหวานนะคะ จากเกสร ถ้าเป็นแบบว่า ถ้าเป็นแบบดอกไม้ใหญ่ๆเนาะจะจะเป็นผีเสื้อ แล้วก็พวกนกพวกอะไรเนี่ยมามาดูดน้ำหวานนะคะ สวยงามมากๆเลยในในบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็ใครชอบสายธรรมชาติเหมือนกันก็ แวะมา แวะแวะมาชมได้นะคะ บรรยากาศสวยงามในยาม ในยามเช้าเช้าแบบนี้ สวยงามมาก ดูผีเสื้อผีเสื้อก็ผีเสื้อบินมาเรื่อยๆนะคะ ผีเสื้อบินมาเรื่อยๆใน เพราะว่าแถวนี้ดอกไม้เยอะ เราก็จะเห็นแบบธรรมชาติเห็นพวกนกพวกผึ้ง พวกผีเสื้อหรือแมลงอื่นๆมันมาดูดน้ำหวาน ก็จะ ถ้ามีโอกาสก็ได้มาถ่ายให้เพื่อนเพจทุกบ้านได้ได้เห็นนะคะ วันไหนว่างก็พามาชม จะพยายามพาชมช่วงเช้า ช่วงช่วงเย็นนะ เพราะว่าถ้าช่วงเป็นช่วงกลางวันนี่คือแดดจะร้อนมาก กลางวันแดดจะร้อน เพราะว่า ที่นี่นะถ้าเป็นกลางวันประมาณสามสิบกว่าองศานะสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้าถ้าเป็นช่วงเช้าก็ประมาณ ก็ยี่สิบกว่าองศานะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็ก็ยังร้อนอยู่นะแต่ไม่แต่ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ในบรรยากาศแบบนี้นี่ก็ บรรยากาศร่มรื่นก็ยังมีลมพัด พัดมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จะสวยงาม มากๆ ก็หวังว่าทุกเพจก็คงจะชอบที่สายธรรมชาติได้นำเสนอคลิปสวยๆงามๆแบบนี้ให้ชมทุกวันนะคะ แล้วก็ จะพยายามหาสถานที่สวยๆถ้ามีโอกาสก็จะได้ออกไป หาสถานที่สวยๆถ่ายให้ เพื่อนสายธรรมชาตินะเพื่อนเพจสายธรรมชาติได้ มาชมนะคะท้องฟ้าสดใสท้องฟ้าสวยงามกับต้นไม้สวยๆบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะคะ ก็ ถ้าใครชอบก็แวะมาดูในเพจสายธรรมชาติได้เพราะว่า นำนำเสนอดอกไม้สวยๆงามๆให้ให้ดูทุกวันนะคะ ในยามเช้าๆหรือช่วงสายช่วงเย็นประมาณนี้จะ พยายามหามา ลงให้ได้ชมกันทุกวันดู ดูผีเสื้อวิ่งบินไม่ใช่วิ่ง <laughs> ผีเสื้อบินบิน ดูดน้ำหวานกัน ถ้ามาตั้งกล้องแบบไว้เฉยๆเนี่ยจะแบบจะสวยงามมากเลยถ้าแบบถ้าเรามีมีคนมานั่งดูเขาก็จะรู้สึกว่า มัน ก็ไม่แบบว่าเขาเขาไม่ชินนะพวกพวกแมลงพวกนกพวกอะไรเนี่ยเขาก็จะบินหนีแต่ถ้าเรามาตั้งกล้องทิ้งไว้ก็จะสวยงามมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ